ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาอยู่ในเกณฑ์หลักร้อยนะครับ นี่มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ครับ มีไม้ไซส์ใหญ่ๆมาหลายกระถางเหมือนกันครับ นี่ ก็มีหลายอย่างครับ อยู่ในไซส์กระถาง 8 นะครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ นี่ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 2 ของเดือนธันวาคมนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันเลยครับ จากกระถางแรกเลยครับนี่ เอาเป็นไม้ที่ทำยากเขาว่าเป็นไม้ที่แบบว่า ราคามาอีกนะครับ สยามนฤมิตนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ หน้าไม้กำลังนี้ครับกำลังเปิดเลยครับนี่ สยามนะครับ พอดีผมสั่งต้นใหญ่มานะครับ แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ อันนี้ขอเปิดต้นเล็กก่อนนะครับ สยามนฤมิตนะครับ นี่สวยนะครับ อันนี้ขอราคา 390 บาทนะครับ สยามครับนี่สวยนะครับ มาต่ออีกทีนะครับ 390 บาทนะครับ อันนี้เป็น หอคำหลวงนะครับ นี่ครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่เปิดมาสวยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่250 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ หอคำหลวงหน้าไม้สวยนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับนี่เป็นไม้แลเขาอยู่นะครับ เกสรภูมิลินนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับหลอดใหม่ก็มานี่ครับ เหลืองแน่นอนป้ายนี่ครับนี่ครับราคา300 บาทแค่นั้นครับราคาเบาๆครับ300 บาทโอเคนะครับ อ้าวมาต่อท่านี้ครับบับเบิลบีครับนี่ เป็นไม้ที่ไซส์ใหญ่กว่าทั้ง6นะครับ นี่ครับราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ อันนี้ขอ290 บาทเท่านั้นครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง6ครับ290 บาทเท่านั้นครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นเจ้าขานนะครับนี่ปลายเหลืองเหมือนกันครับนี่ขอราคา150 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับเจ้าขานนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นดาราลายไฟนะครับนี่เป็นดาราแผงเขานะครับนี่สวยหน้าไม้ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับดาราลายไฟนะครับนี่ดูได้ครับ อันนี้ขอราคาไม่แพงครับ180 บาทนะครับ ราคาเบาๆครับดาราลายไฟอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ นี่ไม้ตัวครับดาราเลกาซี่นะครับนี่ปลายเขียวนะครับสวยนะครับเลกาซี่180 บาทเหมือนกันครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับนี่ อันนี้หน้าไม้สวยนะครับสีทองนะครับนี่ ครับยังมีหาเจ้าของอยู่นะครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับแต่หน้าไม้ล้นกระถาง6นะครับเป็นทองสยามนะครับ หน้าไม้สวยนะครับดูครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้ขอราคา190 บาทนะครับราคาไม่แพงอันนี้ ลดลงไป10 บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นดาราเหมือนกันครับ นี่ครับ แต่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับอยู่ในไซส์กระถาง8นะครับ ดาราลายไฟนะครับนี่อันนี้ขอราคานิดนึงนะครับ นี่สวยนะครับอยู่ในไซส์กระถาง8นะครับนี่ ดาราลายไฟเขานะครับนี่สวยนะครับ อยู่ในไซส์ใหญ่นะครับนี่เป็นแม่พันธุ์ได้นะครับอันนี้ขอราคา350 บาทนะครับนี่ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์กระถาง8นะครับนี่ สวยนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับนี่อันนี้เป็นนาคาลุยไฟนะครับนี่ อยู่ในไซส์กระถาง8เหมือนกันครับนี่ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับสวยนะครับนี่นาคาลุยไฟนะครับอันนี้ขอ350 บาทครับนี่ไม้ที่กัดสีสวยมากครับหน้าไม้ก็ของผมจะสวยนะครับ นี่ครับแจ่มมากยิ่งโตนานๆยิ่งสวยนะครับ นี่ครับเอาไปตั้งที่บ้านนี่สวยนะครับ350 บาทนะครับ โอเคนะครับเอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับนี่สวยนะครับตอนนี้เขากำลัง ตามหาไม้ ประมาณนี้กันอยู่นะครับนี่ เห็นเขาว่าจีนชอบหรือเปล่านะครับนี่สวยนะครับราคาไม่แพงครับเป็นไม้ไซส์กระถาง6กับไซส์ใหญ่เลยครับมีมา2กระถางนะครับราคากระถางละ150 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับนี่กระถางครับอันนี้จะไซส์ใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ เป็น2สีอันนี้สีออกจะเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ไซส์ใหญ่กว่านิดนึงนะครับแต่หน้าไม้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับอันนี้จะสีนึงนะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ขอราคาใหญ่กว่านะครับขอราคานิดนึงนะครับ170 บาทนะครับ นี่ครับมี2กระถางนะครับนี่อันนี้สีประมาณนี้170อันนี้จะสีออกจะชมพู เหลือง150นะครับมี2กระถางแต่ถ้ารับ2กระถางก็300ได้นะครับนี่สวยๆนะครับนี่2กระถางนี้ครับ300 บาทนะครับแต่กระถางเดียวขอ170 บาทนะครับกระถางนี้กระถางเดียวนะครับ โอเคนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น แป๊บนี่ครับ เงินแสนนะครับนี่เงินแสนป้ายนะครับนี่เป็นบอนป้ายอย่างนะครับ นี่ครับ130 บาทเท่านั้นครับนี่เงินแสนครับเป็นบอนป้ายนะครับป้ายนิดๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่อันนี้เป็นหนุมานประสานกายนะครับนี่มีมา3กระถางนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 กระถาง6นะครับหนุมานประสานกายนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเป็นหนุมานนะครับนี่กระถางละ90 บาทนะครับกระถางที่1ครับ กระถางที่2นะครับ90 บาทครับไม่แพงนะครับนี่ มี3กระถางนะครับนี่สวยนะครับ กระถางที่3ครับ90 บาทครับ ราคาไม่แพงนะครับ อ้าวอันนี้เป็น มณีจันทร์นะครับนี่ สวยนะครับ ผมว่าเป็นไม้ที่สวยนะครับมณีจันทร์นะครับ นี่สวยนะครับ ขอราคา 130 บาทเท่านั้นครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับ <coughs> มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับนี่ สวยนะครับเกาะเกร็ดนะครับนี่ หลอดใหม่ก็มานะครับ ก็น่าจะมีป้ายมามั่งนะครับนี่สวยนะครับเกาะเกร็ดนะครับ อันนี้ขอราคา 150 บาทนะครับนี่เกาะเกร็ดนะครับป้ายเสถียรแล้วนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นบอนสวยนะครับนี่ ปิ่นปทุมนะครับนี่ สวยนะครับ ปิ่นปทุมนะครับ ขอราคา 150 บาทนะครับ อ้าวนี่มาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นมหาชัยนะครับ มี3กระถางนะครับ นี่ก็ราคาไม่ถึง100นะครับ นี่สวยๆนะครับ3กระถางนะครับ กระถางละ90 บาทเท่านั้นครับนี่1กระถางกระถางที่1นะครับ <coughs> กระถางที่2นะครับนี่90 บาทเท่านั้นครับ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ ราคากระถางละ90 บาทนะครับ มี3กระถางนะครับนี่สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่อันนี้ก็สวยนะครับนี่ ป้ายเหลืองมันสวยนะครับ หลอดใหม่ก็มาสีนะครับนี่สีเหลืองเลยครับ อันนี้เป็นเทวาสุวรรณนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 ผมว่าไม้2กระถางมี2กระถางนะครับ ไม้2กระถางนี่สวยนะครับนี่ป้ายเสถียรมากนะครับนี่หลอดใหม่มานี่ครับ ราคา 150 บาทนะครับนี่ กระถางที่1นะครับเทวาสุวรรณนะครับ นี่อันนี้หลอดใหม่กลางมาแล้วครับนี่150 บาทนะครับ2กระถางนะครับนี่กระถางที่2นะครับนี่สวยนะครับ150 บาทครับไม่แพงนะครับ <coughs> เอามาต่อตอนนี้ครับ อันนี้เป็นสีเทพลักษณ์นะครับ เป็นบอนกัดสีสวยนะครับ นี่สวยนะครับ สีเทพลักษณ์นะครับ150 บาทนะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้หลอดใหม่มาสีเหลือง แจ่มๆเลยครับนี่สวยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพอรัตนะนะครับ เดี๋ยวแป๊บผมก็หยับนิดนึงแสงเริ่มมานะครับ ภาพอาจจะมาไม่สวยนะครับนี่ พอรัตนะนะครับ นี่หลอดใหม่มาสีเหลืองเลยครับนี่ สวยนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ราคา 150 บาทครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ150 บาทนะครับ เห็นนะครับ มาต่อทางนี้ครับนี่ไม้แต่ก่อนมีราคามากครับเศรษฐีปีชวดนะครับนี่ สีเหลืองสีทองมาเลยครับนี่กระถางนี้หลอดล่าสุดนี่ สีทองเลยครับนี่สวยนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ150 บาทนะครับ มี2กระถางนะครับ นี่กระถางนะครับนี่สวยนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับนี่ ออกสีส้มส้มหน่อยนะครับ นี่ครับกระถางนี้ครับ150 บาทนะครับอยู่ในไซส์ใหญ่นะครับ150 บาทกระถาง6นะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะครับอันนี้ขอ70 บาทนะครับราคาก็เบาๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้ผมเลี้ยงไว้นานแล้วไม่ทราบชื่อแต่ใบออกมาใหม่สวยมากสีเหลืองนะครับ ใบจะมีตำหนินิดนึงนะครับขอคนรับได้นะครับอันนี้ขอราคาหน่อยครับราคา150 บาทเองครับ นี่ครับราคา150 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผมขยับไม้นิดนึง150 บาทเอามาต่อทางนี้ครับนี่ อันนี้เป็น เทลาปตีนะครับเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บผมกลัวผิดชื่ออยู่เลยใช่เทลาปตีนะครับนี่สวยๆนะครับเป็นไม้เก่านะครับนี่ เทลาปตีนะครับ แป๊บนะครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่ขอราคา150 บาทนะครับเทลาปตีนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้ครับเดี๋ยวแป๊บครับ นี้ยังอยู่นะครับเบญจรงค์น้ำทองนะครับนี่ สวยนะครับนี่เบญจรงค์น้ำทองครับมีหลายต้นนะครับราคา130 บาทนะครับราคา130 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ เป็นไม้ทรงคอมแพคครับนะครับจะต่ำๆนะครับอันนี้ได้มาในนามภูพิงนะครับนี่ ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับภูพิงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทพสายลุงนะครับนี่ สีตัวนี้น่าจะมีหัวนะครับเนี่ย เทพสายลุงนะครับผมอยู่นอกตู้นะครับแต่เห็นสีสวยก็เลยเอาขึ้นนะครับอันนี้ขอราคา150 บาทนะครับนี่อันนี้สีจะสวยหน่อยไม้น่าจะลงหัวนะครับ อ้าวถ้าเกิดมาลองลงมาหน่อยครับเทพสายลุงประมาณนี้ครับอันนี้มี2ต้นนะในกระถางครับ อันนี้ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับเทพสายลุงนะครับ นี่ขอราคา80 บาทนะครับนี่ประมาณนี้นะครับมี2ต้นนะครับในกระถางครับ โอเคนะครับมีกระถางนี้สีจะสวยหน่อยไม้ลงหัวนะครับ มาต่อทางนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ สักครู่นะครับช้านิดนึงนะครับผมขยับไม้นิดนึง มาต่อทางนี้ครับอันนี้ได้มาในนามเทพจุตินะครับ แป๊บนะครับ เทพจุตินะครับเป็นบอนใบกลมๆนะครับ ตระกูลเดียวกับ น่าจะเป็นเจ้าปอแก้วนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับเทพจุตินะครับ มีมาหลายกระถางนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอเคนะครับมาทางนี้อีกครับนี่กระถางนะครับอันนี้จะไปป้ายหน่อยครับขอราคา80 บาทนะครับ อันนี้มี2กระถางนะครับ80 บาทนะครับ นี่ครับ สวยนะครับเทพจุตินะครับ ไม้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับ ช้าหน่อยนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น กระบองนะครับนี่กระบอง ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ เป็นบอนใบหอกนะครับ กระบองท้าวเทพสุวรรณ ท้าวเทพสุวรรณครับ แป๊บนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น อยู่ในไซส์กระถาง8นะครับ หนักตึกเลยครับนี่ อันนี้เป็นนินอายาลานะครับ เป็นไม้กำลังสร้างหัวนะครับ แต่ยังไม่มีหัวใหญ่นะครับ นี่ครับผมเปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง8นะครับ อันนี้ขอราคา170 บาทครับนินอายาลานะครับนี่สีมาเข้มๆเลยนะครับ อยู่ในกระถาง8นะครับนี่170 บาทนะครับ อันนี้เป็นใบไผ่ใบหอกเขานะครับนี่ ก็ไซส์ใหญ่นะครับนี่สวยนะครับอยู่ในไซส์กระถาง8นะครับ อันนี้ขอราคา170 บาทนะครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่ครับหนักตึกเลย เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นบอนกัดสีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ อันนี้เป็นหงส์ละลุนนะครับเนี่ยมีหลายต้นอยู่2ต้นนะครับ หงส์ละลุนนะครับนี่ขอราคา150 บาทนะครับนี่หงส์ละลุนนะครับ หงส์ละลุนแล้วก็มานี่เลยครับ โอเคนะครับ อันนี้จะสูงใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ อันนี้มี2ต้นในกระถางนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ นี่ครับเจ้าจักรพรรดิขอราคา100 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆครับ2ต้นคุ้มครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้แผงนะครับนี่ อันนี้เป็น แดงอันดาครับ เป็นหน้าแผงครับ นี่สวยนะครับ แดงอันดาครับ ใครที่ชอบไม้หน้าแผงๆครับนี่ครับ สวยครับไม้สูงใหญ่นะครับ อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ อันนี้ขอราคา180 บาทนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่ยังอยู่นะครับนี่ไซส์กระถาง8ไซส์ใหญ่ฟอร์มกอนะครับ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ อันนี้มีหลายต้นอยู่นะครับ นี่ครับเป็นจังหวัดสงขลานะครับนี่ ครับสวยๆนะครับ3น่าจะเป็นหลายต้นอยู่3ต้นหรือ4ต้นนะครับ อันนี้คุ้มค่านะครับ ขอราคาอยู่ในไซส์กระถาง8ครับ นี่เป็นทรงพุ่มๆนะครับ ไม้ไม่สูงนะครับนี่ อันนี้ขอราคา200 บาทนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขยับไม้นิดนึง อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่สูงใหญ่กระถาง6นะครับ แต่ล้นกระถาง6มากเลยครับ เป็นไม้แผงนะครับ นี่ อันนี้ได้มาในนามชื่อใหม่เขาเป็นหยกราชินีนะครับ เป็นชื่อเก่าหยกจักรพรรดินะครับ เป็นไม้สีเหลืองๆจุดเหลืองๆนะครับนี่ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ใครชอบไม้หน้าไม้สวยๆนะครับนี่ หยกราชินีนะครับ นี่ครับสูงมากนะครับนี่ ส่งได้นะครับนี่ส่งทั้งกระถางนะครับ อันนี้ขอราคา170 บาทนะครับ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ หยกราชินีนะครับนี่เป็นชื่อใหม่เขานะครับ นี่กระถางนะครับนี่ สวยนะครับหยกราชินีนะครับ 170 บาทครับไม่แพงนะครับนี่เป็นไม้หน่อแยกหน่อมานะครับนี่ สวยครับโตเร็วครับนี่ไม้2ต้นนี่โตเร็วครับนี่170 บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับมีเป็นไก่นะครับนี่ ไก่เศรษฐีนะครับนี่130 บาทนะครับนี่ไก่เศรษฐีนะครับ มีอยู่อันนี้เอา2กระถางนะครับนี่กระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับไก่เศรษฐีนะครับใครชอบเป็นไม้ไก่นะครับนี่ไม่ผิดหวัง130 บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไก่สวนแตงนะครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ <coughs> สวยๆนะครับมี2กระถางนะครับ150 บาทกระถางที่2นะครับไก่สวนแตงนะครับนี่สวยๆเลยครับ ไก่สวนแตงแล้วก็มานี่เลยครับนี่ อันนี้สายเข้มๆนะครับเป็นไม้มีหัวแน่นอนครับนี่ ตะวันชิงภพนะครับนี่สายเข้มๆสาย dark นะครับอันนี้ขอราคา150 บาทครับมีทั้งหมด3กระถางนะครับนี่สวยนะครับสายเข้มๆนะครับ สีดำๆนะครับ150 บาทครับกระถางที่2นะครับ กระถางที่3นะครับนี่ ได้เลือกได้นะครับ3กระถางนะครับ ตะวันชิงภพนะครับนี่ครับสวยนะครับ ราคากระถางละ150 บาทนะครับ <coughs> อันนี้เป็นไม้ลงหัวนะครับนี่เป็นขุนไก่นะครับนี่ สวยนะครับอันนี้ขอราคา170 บาทนะครับ ราคาไม่แพงครับ170 บาทนะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็เป็นบอนป้ายอย่างนะครับนี่ สวยนะครับอันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับ <coughs> ขอราคา150 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับนี่ไม้สีเหลืองนะครับกัดสีมาแล้วครับ150 บาทนะครับอันนี้เป็นสีเลือกงามนะครับนี่สวยนะครับเป็นบอนใบคล้ายๆกันนะครับกระถางละ150 บาทนะครับ นี่มาทางนี้ต่อครับ <coughs> อันนี้เป็นยักษ์นะครับนี่สวยนะครับกัดสีมาสีสวยนะครับยักษ์การุณราชนะครับนี่ ราคา150 บาทนะครับสวยนะครับ ยักษ์การุณราชนะครับ มี2กระถางครับนี่กระถางที่2ครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้นะครับนี่ แป๊บนะครับ จะขลุกขลักนิดนึงนะครับ อ้าวนี่ครับอันนี้เป็นยักษ์ทศกัณฐ์นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่สูงใหญ่ครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ นี่ครับราคา150 บาทนะครับนี่ สีมาชัดเจนนะครับยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ150 บาทนะครับ อันนี้เป็นตับรามเกียรติ์นะครับอันนี้เป็นนางวิชุดานะครับ150 บาทนะครับ นี่ครับ ราคาเบาๆนะครับ150 บาทครับ นี่ครับอันนี้เป็นยักษ์ทศกัณฐ์นะครับ150 บาทต้นกระถางที่2นะครับ <coughs> เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ผมได้มาในนามยังอยู่นะครับนี่ราชดำเนินนะครับเป็นไม้ใบ หอครับมีหัวนะครับ <coughs> มีหน่อขึ้นมาแล้วครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะครับนี่ อันนี้ขอราคา100 บาทเท่านั้นครับเรืองพระนารายณ์นะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ก็เรียกว่าอะไรท้ายพันท้ายนรสิงห์นะครับ150 บาทนะครับ พันท้ายนรสิงห์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ่อทองหรือเปล่าครับเป็นลูกไม้บ่อทองนะครับ อันนี้ขอ90 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวมาชมทางนี้ต่อนะครับ อันนี้ มีหลายต้นนะครับนี่ น่าจะเป็นหนุมานนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นหนุมานอมพระพาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ไม่ใช่ยักษ์นะครับเห็นเขาบอกว่ายักษ์ไม่ใช่ยักษ์นะครับ ผมว่าเป็นหนุมานนะครับ นี่ครับ มีหลายต้นนะครับ นี่ในรู้สึกว่าจะมีรากลงนะครับนี่ครับ หนุมานนะครับ น่าจะเป็นหนุมานอมพระพาหรือเปล่านะครับ อันนี้3ต้นนะครับ อย่างน้อยนะครับ 3-4 ต้นนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ150 บาทเท่านั้นครับ หนุมานนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นรัตนสินนะครับนี่ เป็นไม้ไซส์กระถาง6นะครับ ป้าย สีชมพูเลยนะครับ รัตนสินนะครับ นี่อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ สวยนะครับ รัตนสินครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะ ชื่ออะไรเนี่ยผมพัดลุ พรพระล่วงหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ อันนี้เป็นไม้แก่ต้นแล้วนะครับ นี่ครับ ขอราคา150 บาทนะครับ ออกจากน้ำตาลนะครับ ไม่ใช่บันดาลทรัพย์นะครับ ผิดพลาดขออภัยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหงส์ดรุณนะครับ นี่ หงเหินนะครับ หงเหินนะครับ อันนี้ขอราคา100 บาทเท่านั้นครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวมาชมทางนี้ต่อครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น พรพุทธะนะครับ นี่ ไม้สีเหลืองนะครับ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับ มาทางนี้ต่อนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็น ไก่ทองประเสริฐนะครับ นี่ขอราคา90 บาทนะครับ มี2กระถางนะครับ ไก่ทองประเสริฐนะครับ90 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวแป๊บ จะพันกันนะครับ สุโขทัยนะครับ สุโขทัย2นะครับ นี่ขอราคา150 บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับเนี่ยแต่อยู่นานแล้วครับ 2-3 คลิปแล้วครับ นี่ครับเอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ นี่ใครทราบชื่อนะครับ นี่ขอราคา130 บาทนะครับ ไม้ใหญ่แล้วครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็น เรียกทรัพย์นะครับนี่เป็นไม้ใบกลมนะครับนี่ ขอราคา150 บาทอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับไม้มือหัวนะครับ นี่ครับเป็นบ่อทองนะครับนี่ ลูกไม้บ่อทองขอ90 บาทเท่านั้นครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์ครับ084ครับ978 6818นะครับเบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับนี่ไม้สวยๆครับ ก็จัดส่งให้วันนี้ถ้าทันนะครับจะส่งให้ครับแต่ถ้าเกิดไม่ทันก็ต้องขอเป็นพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับส่งไปรษณีย์ EMX นะครับค่าจะส่ง50 บาทเหมาๆครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางนะครับนี่ปลายทางขอ70 บาทนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับทุกคนครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยครับวันนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนั้นอากาศเริ่มหนาวนะครับยังไงฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ